แล้วก็ผมมองในความรู้สึกของผมเองผมมองเขาทำงานไม่เป็น
อืม
ไม่กล้า เป็นพรรคที่ไม่กล้า เอาง่ายๆแค่กว่าจะตัดสินใจใช้เวลาตั้งร่วมสามวันนะกว่าจะตัดสินใจ
ใช่
และที่สำคัญที่สุดคือเวลานี้เนี่ยด้วยระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะ พรรคการเมืองต้องเข้ามาเพื่อเป็นรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาประชาชนดังนั้นวันนี้โอกาสมา
อืม
รอคุณแล้วเนี่ยให้คุณได้แก้ปัญหาประชาชนคุณกลับไม่กล้า
ใช่เพราะคุยนักคุยหนาว่าเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้
เพราะอาจจะไม่มี ใช่นโยบายเยอะแยะใช่อ้างว่าคนเก่งเยอะอ่ะผมก็ฝันอยากเห็นคุณวิโรจน์ไปเป็นรัฐมนตรี
ทำงาน
กลาโหม
อืม
ดูที่ว่าทหารมีวัฒนทำไมแล้วคุณจะแก้ปัญหาอย่างไรปัญหาชายแดนปัญหากองทัพคุณจะทำยังไง
โรมอย่างเงี้ยนะไปเป็นมหาดไทยเก่งเหลือเกินความมั่นคง
อ่า อ่า โรมมาเป็นมหาไทยใช่อ่าหรือคุณไหมไปเป็นรัฐมนตรีคลัง
ไอติมไปอยู่ศึกษาธิการ
อ่า คือมันเป็นโอกาสให้คุณได้เข้ามาแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองแล้วแต่คุณไม่หยิบฉวยโอกาสนี้ผมว่าตลกมากนะ
ค่ะ